กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กับผม เอช ดับเบิลยู ทู เอ็น นะครับ ก็ตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมา เขาเรียกว่าอะไร แชร์ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมเพิ่งไปเจอมานะครับ คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมือถือของผมนะครับ คือ สองเครื่องเลยนะครับ มันมีอาการที่ว่าโทรแล้วเสียงมัน เขาได้ยินเราชัดนะครับ แต่ว่าเรา เราแทบไม่ได้ยินเสียงเขาเลยนะครับ แล้วก็ต้องมาเปิด speakerphone อะไรเงี้ยนะ เปิดลำโพงลำโพงให้มันดังออกลำโพงนะครับ ก็ ลำโพงก็เสียง drop อีกนะครับผม ก็ไปเจอวิธีแก้มาครับ คือผมโหลดหลายๆแอปที่เขารีวิวมาลองแล้ว แล้วมันไม่ได้ผลนะครับ ไอ้เจ้าตัว มือถือก็ยังเบาอยู่ดีนะครับ ลองโหลดแอปนู้นแอปนี้มาเร่งเสียงดูก็ยังไม่ได้นะครับ สรุปคือแม่งเส้นผมบางบางภูเขาอะนะครับผม แม่งคือ อาการที่ว่ามีฝุ่นนะครับ ไปติดอยู่ในซอกนี้นะครับผม แล้วก็ ตามรูหลืบตรงนี้นะครับ เนี่ยรูลำโพงผมโฟกัสก่อน คือ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนด้วยซ้ำนะ แต่มันก็มีฝุ่นมีฝุ่นในห้องเราเนี่ยแหละนะครับ เข้ามาอุดตันในรูนะ โฟกัส ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ให้คุณนำแปรงสีฟันของคุณนะครับ เอาที่คุณใช้อยู่ก็ได้นะครับผม บีบยาสีฟันนะครับ แล้วไป <laughs> หยอกหยอก ก็แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้หรือแปรงที่ทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับ เอามานะ ที่ไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ นำมาถูนะครับ วิธีการถูนะครับผม คุณ แม่งไม่โฟกัสให้เลยนะเนี่ย อ่ะ อย่าไปถูอย่างนี้นะครับผม ฝุ่นมันไม่ออกนะครับ หมายถึงว่าถ้าถูติดอย่างเงี้ย มันไม่ออกนะครับ คุณต้องถูแรงๆแบบ เนี่ย อย่างเงี้ย คือจิ้มกดลงไปแล้วก็ปัด ปัด เพราะผมเคยทำอย่างนี้ แล้วแม่งไม่ออกสักที นี่ครับผม ให้คุณทำอย่างนี้ ปึ๊บ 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 แล้วสังเกตว่าฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นสี ต่างๆเนี่ย สีอะไรวะ ฝุ่นต้องเป็นสีอะไรวะ นั่นแหละครับผม ฝุ่นที่มันไป ไปอุดอยู่ตรงเนี้ยนะ มันจะหายไปนะครับ ถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ย มันไม่ออก ผมไม่รู้ทำไม มันก็จะแปลงอยู่งั้นไอสัตว์นะครับผม เราต้องปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับ ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ปัดด้วยนะครับ ใครที่ลำโพงมือถือเบานะครับ ปัดตรงนี้ช่วยได้นะครับ คือในกรณีที่มันไปอุดตรงไมค์เนี่ย ไมค์คุณก็จะเบาไปด้วยนะ ก็ ง่ายๆ ปัด ปัด ปัดแรงๆนะครับผม อย่าไปกดเข้าไปอย่างนี้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ผล ปัด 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 อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ลองโทรดูนะครับ ปรากฏว่ามือถือผมมันกลับมาดังเหมือนเดิมนะครับ แม่งไม่เกี่ยวกับแอปนะครับผม นะ ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับ กินไม่เคยเบื่อ ปักกิ่ง เกี่ยวอะไรครับ นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำดู ใครที่มือถือเสียงเบา ลำโพงเสียงเบา พูดแล้วไมค์คนอื่นไม่ได้ยิน ลองดูนะครับ วิธีนี้นะ อย่าลืมทำความสะอาดร่องรูต่างๆด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะได้ยินเสียงเบานะครับเพราะฝุ่นมันไปอุดตันนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะ คลิปนี้ก็ลงนี้เลย ไปเลยครับ สวัสดีทุกคน บายครับ